ปิงจูเมะโอ้ มีมี มีจูโมอีกคนแล้วโผล่มาสวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหนูยังปักเมนไม่ได้แต่หนูก็ฟังเพลง Escape Never Escape from the Sky ทุกวันทุกคืนทุกชั่วโมงหนูแบบหนีไม่พ้นอ่ะ ใช่เรื่องแบบ พูดถึงแคปชั่นของไลฟ์อ่าแคปชั่นของโพสต์ล่าสุดดีกว่าแบบทุกคนอาจจะงงว่าจูมอที่หมายถึงคืออะไรจริงๆมันไม่ใช่หมายถึงจุ๊บจุ๊บอะไรงี้นะทุกคนเพราะแบบมีคนมาแซวใน ดี เอ็ม ด้วยนะว่าอุ๊ยปิ๊งพิมพ์แบบแคปชั่นว่าจูมอแล้วแบบคณิ้งมาตอบกลับว่าจุ๊บป๊อมันเป็นแบบภาษาบอกรักของแบบทั้งสองคนแน่เลยอุ๊ยคปิ๊งอุ๊ยฟ้าผ่าแบบ ทุกคนมันไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่จริงๆแล้วแบบมันมันมันเป็นคำเฉพาะมันเป็นคำเฉพาะแหละแต่แบบไม่ได้มีความหมายว่าแบบนั้นแล้วก็ มันเป็นแบบมันเป็นคำเฉพาะของวงการแบบ VTube ที่เพิ่งมาใหม่อะไรอย่างนี้นะทุกคนมันไม่ใช่แบบภาษาบอกรักอะไรก็ตามแต่ <laughs> แล้วก็เกี่ยวกับ VTube อะมีคนแบบคิดได้นะว่าเอ้ยแสดงว่าคณิ้งแบบดึงปิ๊งเข้าด้อมแน่เลย ไม่ใช่ทุกท่านไม่ใช่จริงๆหนูอยู่ในวงการ VTube มานานมากๆมากๆมากๆแต่หนูอยู่ในวงการ VTube ของแบบอิงไงของทางแบบนิจิซัน จี อี เอ็น แล้วหนูพยายามขายทุกคนแล้วหนูพยายามขายทุกคนแต่เพราะอาจจะเพราะ culture มันค่อนข้างไปทางญี่ปุ่นปะแล้ว VTube ก็แบบทาง VTube เขาใช้ภาษาอิงในการพูดน้องๆอาจจะแบบอาจจะไม่เข้าถึงเท่าไหร่หนูก็เลย <laughs> หนูก็เลยตามแบบตามอย่างเหงาๆตามแบบเดียวดายมากจนฟ้าใสเพิ่งไปเจออันนี้ค่ะ <laughs> ไปเจอเพลงไปเจอเพลง Escape from the Sky นี่แหละแล้วก็เขาก็มาแบบว่าขายให้หนูก่อนใช่นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นหนูก็ถึงแบบโอเค I'm in พี่ พี่โอเคพี่ ใช่แล้วหลังจากนั้นพอพอเราขายกันเราก็นั่งเราก็นั่งอยู่ในบ่วง อยู่ในบ่วง อยู่ในบ่วงโอไลออนนี่แหละจนถึงแบบประมาณตีห้าตอนนั้นแบบตอนนั้นเพิ่งงานตอนนั้นเพิ่งงานจับจับมือนี่แหละทุกคนช่วงไหนก็ไม่รู้ของงานจับมือแล้วเราวันรุ่งขึ้นถึงได้ไปขายให้คณิงใช่นี่คือจุดเริ่มต้น ใช่ดังนั้นก็คือที่มงที่มาบลาบลาบลามันคือแบบนี้ทุกคนจุดป๊อปเป็นภาษาลบทุกคนมันไม่ใช่ภาษาบอกรัก อ่าทุกคนอาจจะไม่เข้าใจคือแบบมันอาจมันเป็นมันเป็นมันเป็นด้อมด้อมนึงแหละทุกคนแต่ว่า แต่มันค่อนข้างแบบมันค่อนข้าง เฉพาะอยู่นะ มันค่อนข้างเป็นด้อมที่แบบว่า เฉพาะบุคคลอยู่นะหนูก็ไม่รู้ทุกคนอาจจะไม่ได้ตาม <laughs> ประมาณนี้ค่ะโอเคเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้หรอกทุกคนอาจจะงงใช่แต่ว่าแต่ว่ามันประมาณนี้ทุกคนเกี่ยวกับจูมอจูปอที่ทุกคนคิดว่ามันจะหมายถึงคันนิ้งมัน มันไม่ใช่ทุกคนมันเป็นมันเป็นศัพท์เฉพาะ VTube <laughs> ใช่ค่ะ